วันนี้จะออกเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวครับป้าตุ่มครับ ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าครับ เราไปพิสูจน์กันดูว่าเราจะได้กินไหม เปิดร้านเปิด วันนี้เรามาที่ร้านป้าตุ่มครับ วันนี้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็ก
เตี๋ยวเตี๋ยว
วันนี้โชคดีครับที่เปิดนะครับ
พี่น้ำโค้งไหม
นี่มาครับ นี่ครับ โอ้โห ตุนไว้3 ปีที่แล้วครับรับรองเปื่อยแน่นอน
นุ่มเนี่ยนุ่ม
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มมากเลย
นุ่มมาก
ละลายในปาก
ละลายในปาก
เออเอาไล่ๆปานกิ้งนี่บ่เสื้อนี่เบิ่งเอานี่ข่อยลืมเอาออก <laughs> หั่นบ่ได้เลย
ยอดเลย เปื่อยดีขนาด
เหนียวนุ่มละลายในปาก
เออเอาละลายจริงๆเลยนี่
คุณนะคุณนะ จะแซ่บครับพี่น้อง
<laughs> แซ่บครับพี่น้อง <laughs> อาจารย์จะเอาเป็นยังไง
ผมว่ามีเลี้ยงครับ
บรรยากาศร้านครับเหมือนบ้าน
นี่บ่แม่น
ท่านใด
เขียนเสร็จก็ได้
สนใจมากินครับ ได้นะครับที่ซอยโรงเรียนเขาฉกรรจ์นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วครับ
ไม่ต้องสั่งพิเศษครับ ธรรมดาก็กินได้หมด
ไม่ต้องสั่งอะไรครับอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวได้กินเอง พอสั่งไปก็ ไม่ได้กินตามที่สั่งหรอกครับนี่ครับบรรยากาศที่ร้านนะครับเข้ามา ข้างโรงเรียนนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ
แมน
นี่ไม่ค่อย
มากตับ
พริกเผา เผ็ด
ว่าไปเผา
พริกปลอมหรือเปล่า
แยกตามึงด้วย
ใส่หอดดีครับนี่ดี ใส่เบิดละ ขมขนาดนะ
นี่ครับ
ไม่ค่อยปรุงแล้วครับผมรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว
ผมหอมลำ
อยากจะ อันนั้นเนาะ
อยากจะกินบุบ
คุณนะ
หลายๆบท
ก็จะกินยาครับพี่น้อง ได้อยู่นะ ผักก็เก็บเอาแถวนี้ครับผักเนี่ย หอมเจียว กับกากหมู
เจียวเอง
จักหน่อยเจียวเองครับ กรอบบ่ครับ ครับนี้ ร้าน บอกแล้วครับว่าร้านเนี่ย ปิดวันไหนครับป้า
เสา
วันเสาร์นะครับ แต่บางทีก็เปิดครับแล้วแต่อารมณ์ไหมครับ
แล้วแต่อารมณ์
ไม่สบายกับปิด
เออ เก่าเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวครับผู้เฒ่า
ต้องรุ่นเด้ ขี่รถมาต้องรุ่น
บ่ได้เป็นโรคงามๆนี่ล่ะเฮ็ดบ่ได้
ต้องรุ่นว่าสิได้กินมื้อใดนะ
เมนูก็มีเกาเหลากะเพราทะเล
เอา
กะเพราเนื้อเปื่อยนะครับ
แค่นั้นล่ะค่ะแค่นั้นก็สิสู้บ่ไหวแล้ว
หลังโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมครับมาเด้อครับเด้อ กินกันแซ่บๆเปื่อยดีครับเปื่อยดี
นุ่มละลายเลยแหละ
ละลายในปาก
คนเสียเงินหลายเลยพี่เมีย
เจ้าสิชอบนั่นล่ะเขาบ่ซื้อจ้างเลยเจ้าของบ้าน โอ้ โอ้ ไปแล้วป้า